พูดเจ้าเราก็จะมีน้ำปานะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมค่ะ
นะ มาเลย
ตอนนี้เราจะมาดูบ้านพี่เหน่งนะคะ คึกคักมีอะไรนะคะ
เป็นน้ำเปล่าครับเป็นน้ำเปล่า
ยังยังเดี๋ยวปรับ
อ๋อ เป็นน้ำเปล่าก่อน
ครับส่วนร้านกาแฟก็ต้องรอร้านลุงนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเฉพาะน้ำเปล่า
ใช่ใช่
น้ำเปล่า
ตอนนี้
น้ำเปล่าก่อน
อ๋อ
เราขายได้เฉพาะน้ำเปล่าใช่ไหมครับ
น้ำเปล่าน้ำเย็น
ชาเขียวครับ ชาเขียวสอง
อ๋อ
กาแฟห้า
ค่ะ
อ๋อสั่งทางโน้นเนาะทางโน้นนะ
ชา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 นกชาชาดำเย็น
ทางนู้นเขาไปกรีดยางอยู่
จ้า
ยังไม่มา
ไม่ถ้าจะถ้าจะเป็นน้ำอย่างอื่นก็วางเฉพาะจนถึงลุงสร้างร้านเสร็จก็คือไม่ได้วางแล้ว
ก็ อ่า ประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
เฉพาะน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เอามาไว้เอามาไว้ชั่วคราวสำหรับที่ลุงจะสร้างร้านเสร็จ
อืม
ค่ะ
ก็คือเราช่วงระหว่างวันเราจะได้มีน้ำเย็นกินนั่งตรงนี้
ค่ะ
มีนมเย็นมีอะไรกินก็ดีนะเนาะ
ครับ ครับ
ก็เอามาก็ให้เขาซื้ออะมันที่ขายก็อยู่ใกล้
นี่
คุณนุ้นครับ
แอน
คนละขวดครับ
ตู้เปล่ากินอะไรลุงจิม
เชิญนะคะ เชิญนะคะใครอยากอ่าได้
คุณนุ้นคนละขวดสองขวด
อ๋อแล้วพี่จิมมี่
อะไรสั่งได้นะคะ
ฮะ
ก็จะมีร้านถ่ายรูปใช่ไหม
ร้านถ่ายรูป
เออ
เออ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ยังรอลุ้นอยู่
ได้ข่าวว่าจะมีร้านถ่ายรูป
รอลุ้นอยู่ไม่รู้
รอลุ้น
เออ
จะอยู่
อยู่
จะสิงสถิตอยู่ตรงไหน
จะ
ค่ะ
เป็นถ่ายรูปโอ
ยังไม่รู้เลย
ของคุณแม่ก็รออยู่ไม่รู้จะอา
เค
เดี๋ยวรอป้าประชุมก่อนเนาะ
สิง
ก็เดี๋ยวเราก็คุยกันก่อน
จ้าเดี๋ยวรอป้าประชุมก่อนเนาะ
นะครับผม
ค่ะ
รอรอบอสใหญ่ก่อน
เราจะพูดก่อนไม่ได้เนอะ
ค่ะ
อืม
โอ้ยน้องหมาสนุกแล้วน้องหมาเนี่ย
มาเอ้ย
ไป้า FC
ก็โด
โอเค
เข้าเลยครับ
โดยโดยโดยภาพมุมรวมเนาะ
อย่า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 ลุงจิมอย่าเอาเข้า
เนาะพี่เน่งโดยภาพมุมรวมคุณป้าก็จะให้ยูทูบเบอร์นั่นแหละนะ
ครับ ใช่
อืม
นะใครมีฝีมือด้านใดก็
อู้น่ารักเด้อตัวนี้น่ะ
นะคะ
นี่มี
มาแล้วอ่ะ
มีเอ่อ
วันไหนครับขายนี่ครับ
ใบโพด้วย
วันไหนขายครับ
วันนี้
เดี๋ยวผมวันนี้ตอนบ่ายๆ
วันนี้ตอน
วันนี้บ่ายๆ
โอ
ผมจะยก
ไหนคะ
้
ผมจะยกนี้เข้าไปไว้ในตู้นี่
โอ
ตู้ไหน
เดี๋ยวผมไปกิ้นข้าวก่อน
ตู้ไหน
ค่ะ
ยกตอนนี้เลยไหม
ตู้ตู้แรกนี่เลย
โอ้
ยกตอนนี้เลยไหมตอนเนี้ย
ยกตอนนี้เลยค่ะ
ผสมมาเริ่ม
ตอนนี้
เพราะมา
เลยวันนี้
ดีกว่าค่ะพี่เด่ง
พร้อมแล้ว
เขา
ยัง
พร้อม
ตั้งเขาตั้งระดับ
ยังเขาเขาปรับระดับ
โอ้
เขาปรับระดับพื้นอยู่
วัยวัยรุ่น
ครับ
สาวใจร้อน
สวอยากยกแล้ว
เขาบอกใจร้อน
อยากยกอยาก
ใจเย็นเย็นๆ
อยากยกแล้วใช่ไหม
ช่วยเป็นสิริมงคลไง
ใจเย็นเย็น
อ๋อ
มีน้ำสิงไหมครับ
เออ
โอ้ย
มีทุกน้ำลุงไม่ต้องกลัว
มีทุกน้ำมีทุกน้ำ
ๆมีทุกน้ำไม่ต้องกลัว
อ๋อแสดงว่าคุณลุงชอบลุงลุงจิมชอบดื่มน้ำ
อืม
น้ำสิง
สิง
ครับครับ
มันเป็น
อืม
มันเป็นความไอ้นั่นอยากส่วนตัว
อะไรนะ อ๋ออยากส่วนตัว
ความอยากส่วนตัว
อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยว
นะ
สำรองไว้ให้หนึ่งขวด
น้ำสิง โอ
ต่อหนึ่งวั
โอ้
้
น
ไม่พอหรอก
ไป
ป่ะ
อ่ะพร้อมแล้วนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วผมกลับมาเดี๋ยวผม
วันนี้ ค่ะ ค่ะ
น่าจะได้ยกเข้าไป
ไปกินข้าวกลับมาตู้หาย
จะยกเข้าไป โอเค
อ่ะวันนี้ก็มีรำของลุงจิ
โอเคนะคะ
ไป
มนะคะไป
นี่คือตู้แช่
มา
ค่ะ
ของ
ไปเลย
หายเข้าไปในกล่อง
ค่ะ
เออ
หายเข้าไป
ตู้แช่เผื่อว่าจะมานั่ง
ดีใจมากเลยค่ะ
ในกล่องหายเข้าไปใน
แล้วจะได้ซื้อน้ำเย็นๆกิน
จ้าเก็บเด้
ในตู้คอนเทนเนอร์
นะคะ
อ
โอ้
ร้านกาแฟนะ
ค่ะ FC มาก็อยากจะกินน้ำเย็นเนาะ
ยถ่ายตั้งนานลืมกดโอ้
ดีใจกับลุง
นะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่เอาใหม่แม่เอาใหม่อะไรนะ อะไรนะ
ลืมกดถ่ายตั้งนาน
ถ่ายตั้งนานลืมกดนะคะ เลยไม่ได้เลยอดเลยงาน
โอ้ยอดเลย
เอาใหม่ไหมคะใหม่ไหมแม่เอาใหม่ยังทันแม่เอาใหม่
เดี๋ยวมาตอนยกมาตอนยก
ตอนยกก่อนเด้อ
ยังทัน
แล้วก็
แม่เอาใหม่ยังทันค่ะ
ข้าวเหนียวกับ
เอาแล้วสวเราเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ
ข้าวเหนียว
เป็นแบบ
คะ
ตลอดเลย
นี้อีกแล้ว
งานนี้ตลอดเลย สว <laughs> เคยได้ยินบ่อยเสมอ
แม่มัวแต่ดีใจกับพี่เหน่งใช่ไหมคะ
เออ เพราะว่าลูกเขาก็ช่วยไง
เออ เออ
อ่ะ
รีวิวตรงนี้เลย
แหวกออกมาแล้วก็
แม่
น้องก็ดึงมาทางนี้นะคะ
แม่ดาของตู้เย็นเขาได้
เน่งก็ดึงมาทางนั้น
เออกาแฟนะ
ใช่ วันนี้ก็ปรับพื้นที่นะคะ
โอ้ไม่ใช่ร้านกาแฟค่ะ เป็น บ้านร้านค้านะคะ
อ่า
พี่เหน่งก็จะเอาตู้ตู้เย็นเมื่อกี้นะคะ มาไว้ ตอนนี้ช่างกำลังปรับระดับอยู่นะคะ
มาไว้ที่ต่ำ
ตอนนี้เนาะ
อ๋อ ช่างกำลังปรับระดับนะคะ
อืม
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห หนักมากเลยเนาะ
โอ้ยดู เหมือนเล่นชิงช้าเลย
โอ้ ใช่ อ๋อ
จ้าจ้าจ้า
จ้าหนักมากเลยนี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะมีลำนะคะลำให้กับ FC ลุงจิมนะคะ ย่ามาก็พอดีได้ลำเลยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ